ติดเลย โดยก้ามือ ได้มาละหนึ่งตัว ตัวนี้กรุบอ่ะ วิ่งโดนก้ามือเลย <laughs> เดี๋ยว เกลือไปไม่เบื่อติดเลย ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ จะยึด นี่เปื่อยลึกๆกันตา โอเคได้มาละหนึ่งตัว
ตัวเยียดตัวเยียด
แมวบวกเลย
ตัวเยียด
กุบบับกลับไป ได้แล้ว
เอาเนี่ย
เอาจะยุดก่อน จับดีๆอ่ะ ได้มาแล้วนะครับตัวนี้ เจอแล้วนะครับ กำลังลงไปเอา
เนี่ยตัวไหนของเนี่ย
นู่น ไม่งั้นเป็นกล้วยอ่ะโอเคกลุ่มติดแล้ว
กูไม่ได้หรอ
ติดแล้ว <laughs> ติดแล้วติดแล้ว มา ได้ตัวของเรา เพิ่งยุดเพิ่งยุด3-4 ตัวเลย เจอแล้วเจอแล้ว เดินไปแล้ว ข้างกอก
เข็ม
<laughs> ได้มาแล้วนู้ ตัวใหญ่ไหมไม่รู้
ไม่
อุ้ยย้อยเต็มมือมาเลย โลได้ไหมตัวนี้ได้ ครึ่งโลแล้วแต่ นี่
เอ้ว
มันจะยุดมันจะยุด
ดีที่กูจับไปตัว
เกือบรุดไปตัวงละ
มันเหยียดให้กู
<laughs> เอาจะยุดเอาจะยุด
ออกไปอาบน้ำ2 วันไม่อาจริง
ระวังระวัง เอาจับตารางเลยมืออีกมือไง ไม่ได้เดี๋ยวรุดอด เรียบร้อย ได้ตัวเดียวเต็มยุดเลย
ตัวเดียวเต็มยศ
ไป หากันต่อ
ลงไปนะเด้อตัวเดียวเต็มยศ
ใกล้นี่ ไปตาเจออีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ติดแล้วนะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วอีกหนึ่งตัวแล้วนะ
ช่วยก็มันจอบเยอะจัง
ก็นี่นะครับก็มากันในที่เมือง ในเมืองในกล้องนะครับน้ำเองนะ ก็เลยมากัน หาช่วงหน้าแรง
ช่วงโควิด
เจอแล้วนะครับ เอายุดใจเอากอบใจยุดใจก็ เจอแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดูเลิศ
นั่นนั่นนั่น เออตรงนั้นนะเห็นไหม จับติดแล้ว นี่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  ตรงนี้หนึ่งตัว นี่ตาบนนี่ นั่นแหละจงเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เลย เห็นไหม ติดลาว
มาได้ก่อนนะ มาได้ยืดตื่นตามมันก็ได้หรือก็แบบยังก็ได้
ได้กี่ตัว น่าจ้องตัว <laughs> นี่ ได้มาจ้องตัวเลยทีนี้ นี่ ได้แล้วนะ เฮ้ยเจอแล้วนะครับ เห็นไหมทุกคนตรงนี้ ที่นิ้วชี้ผมเลยอันนั้นกลุ่มปรับกาเล่ หลายตัวนะครับเมืองนี้ เอา ฮะ กลุ่มเลย ปิดกล้วยให้เลย เติบ เรียบร้อยติดตัวเติบครับผม ไหนก้าล่ะไหนก้าดิ ไปล่ะ เติบตัวนี้ เติบก็คือใหญ่นะ ใหญ่ก็คือเติบ ได้หลายตัวเลยคืนนี้ กินได้กินได้ นำมาลาว ห้ากันตอนนะ ไปเลย ปอบลาว ติดแล้ว ขอบคุณนะครับ เพราะว่าไม่มีก้อยก้อยห้านะ มันก็เลยคุณ จับไม้ เติบลาวตัวนี้ เรียบร้อย หลายตัวเลย มาเร็วมาเร็ว นี่เติบเติบ โดนเลียวโดนเลียว ยิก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  เอาจับเอา ติดไหม
ตื้อปลา
เติมมากับตัวนี้ ดีนะครับตีหยิกจับตั้นนะ เกือบไม่ตั้นเลย <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ดำตาโดดนี้นะ หยิกจับตั้นนะครับ ตัวใหญ่กันละ หลายตัวละ เจอแล้วนะครับ เติบเลยตัวนี้ ลองใต้เก๋ๆเลยว่านะ เอา ขอบคุณนะครับใต้เก๋ๆได้นะโอเค ยิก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 หอยเต่าตันหอยตันอย่าชุน ประมาท ประมาท ลุดไปนะครับแต่เจอตัวไหม ติดเลย ตัวนี้ตัวเล็กแต่ว่า ตัวใหญ่ลุดได้ตัวเล็ก ตัวเล็กนะครับ มันเลย เดินปอนมาได้ไง เดี๋ยวลองกรุบดูนะ ไม่รู้ได้ไหม เต็มกำมือครับผม ผลงานของผมเนี่ยทีนี้ อุ้ย นี่นะครับ ได้เลย ต้องจับแน่นๆเดี๋ยวรุดเสร็จแล้วนะ เอาไปใจยุดก่อน เติมลาวตัวนี้
อืม
โอ้ย จังวู้เลย ได้เลยครับช่องโล
ยุ่งดีมือไง
เอ๋ไม่
สองตัวเจอ
ตัว เห็นไหม แต่ปุ๊บไป
ไม่เห็นตัว
มันขึ้นอยู่วะนะ ตื้อกอง
ไปเลยยัง